อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มีรักแฟนเพลง มีหมอแคนแฟนหมอลำ วันนี้นะคะช่อง YouTube ของเรานะคะ ช่องวิถีเทยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อี พี ล่าสุดของเรานะคะ หลังจากที่ อี พี ที่แล้วนะคะ เราได้สัญญากับ แฟนรายการนะคะว่าวันนี้นะคะเราจะมาให้เทคนิคการตำถั่วนะคะ ให้อร่อยเสร็จสับอร่อยอร่อยเลยทีเดียวนะคะ วันนี้นะคะเราก็ถ่ายจากร้านจริงสถานที่จริงวันนี้ถ่ายเร็วนิดนึงนะคะ เพราะว่า ถ่ายตอนกลางคืนแล้วแสงแสงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เราก็เลือกขึ้นมาถ่ายตอนกลางวันนะคะ ในตอนที่เริ่มเสียงอาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะ เพราะว่าร้านเราอยู่ติดถนนค่ะ วันนี้นะคะเมนูที่เราจะทำคือตำถั่วฝักยาวนะคะ คุณลูกค้าคะถั่วฝักยาวปลาร้า อ่า แซ่บๆนัวๆตามแบบวิถีเทยนะคะ วันนี้ค่ะขั้นตอนแรกของเรานะคะ เรา ใส่พริกนะคะพริกสูตรเดิมเลยค่ะ คุณขา ปลาร้าเรามีสองแบบนะคะ เรามีปลาร้าที่เป็นปลาร้าสดเป็นตัวตัวนะคะ อันนี้จะเป็นปลาร้าต้มนะคะ สำหรับลูกค้าที่ต้องการตัวเราก็จะตักจากไหนี้ ลูกค้าต้องการปลาร้าที่พาสเจอไรส์แล้ว หรือปลาร้าปรุงสุกเราก็จะตักจากปลาร้าไหนี้นะคะเราใส่พริกไปแล้วนะคะโขลกนะคะด้วยความที่เราใส่เผ็ดตามต้องการค่ะคุณลูกค้าค่ะ กระเทียมจะทำให้ดูดน้ำนะคะสำหรับบางคนที่ชอบตำแล้วทานเลยเนี่ยใส่กระเทียมได้ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าลูกค้าที่ตำแล้วอีกชั่วโมงนึงมากินหรือครึ่งชั่วโมงมากินเนี่ยแนะนำนะคะ ลูกค้า ให้ใส่เป็นพริกล้วนๆนะคะ ผงชูรสแล้วแต่ชอบนะคะ แต่ว่าสูตรที่ร้านเราจะไม่ใช้ผงชูรสนะคะ ต่อไปตามด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำตาลปี๊บนิดหน่อยนะคะ ใส่ไหลหวานไหลใส่หน่อยหวานหน่อยนะคะ ใส่น้ำปลาร้าค่ะ ใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ นิดหน่อย อ่า ใส่มะนาวนะคะ มะนาวเป็นใส่สักสองชิ้นเหมือนเดิมนะคะ สูตรเดียวกันกับที่เรา ตำป่ารอบที่แล้วนะคะ ใส่มะเขือเทศหนึ่งลูกค่ะ อันนี้เราตำเหมือนที่เราตำขายกันเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็คนนะคะ เสร็จแล้วใส่ปูค่ะ อันนี้เป็นไหปูของเรานะคะ บางท่านถามแล้ว แล้วต้องตำถั่วอย่างไรนะคะตำถั่ววิธีตำถั่วนะคะ สำหรับลูกค้าเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเราใส่ถั่วลงไปตำก่อนแล้วเราปรุงเครื่องเนี่ยนะคะมันจะทำให้น้ำตาลของเรานะคะเข้าไปใน ในถั่วแล้วมันก็จะตำ ได้ไม่อร่อยเท่าไหร่เราก็ต้องตำถั่วแยกนะคะ วันนี้เรามีสองครกอยู่แล้วค่ะเราใส่ที่ครกตำไทยนะคะเพราะว่าที่ร้านจะมีครกปลาร้ากับครกไทย เสร็จแล้วก็หั่นถั่วใส่เลยค่ะ หั่นใส่แยกครกนะคะคุณลูกค้า ง่ายๆนะคะถ้าเกิดหน้าไหนมีมะกอกอย่างหน้านี้เราไม่มีมะกอกเราก็ไม่ต้องใส่นะคะ แต่ถ้าเกิดหน้าไหนเราฤดูไหนเรามีมะกอกเราก็ใส่มะกอก อันนี้เราตำแยกครกเพื่อที่จะให้ถั่ว แตกตัวนะคะ ต้องการละเอียดมากละเอียดน้อยเราก็โขลกตามความพึงพอใจนะคะคุณลูกค้า เสร็จแล้วเราก็ตัก ใส่ในน้ำราดที่เราเตรียมไว้ แล้วบัดที่นี่เขาก็ยั่วค่ะบัดที่ ยั่วเสร็จ เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตักใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้ เห็นไหมคะง่ายดายมาก อร่อยเสร็จสับนะคะหน้าตาดูอร่อยและอร่อยมาก เสร็จแล้วค่ะตำถั่วสูตรวิถีเทยตำแบบกระเทยตำนะคะคุณลูกค้าค่ะ ไม่ยากใช่ไหมคะเดี๋ยวเจอเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะเราจะสรรหาตำ เคล็ดลับการตำต่างๆนะคะมาให้ แฟนรายการติดตามนะคะก่อนอื่นก่อนอำลาพาจากค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะ อืม ตกวางชะตาสวยกระเทยคุ้ยนับมือเพ มีแต่อีแหล่ๆคือแง่กับพองกัน เสร็จเรียบร้อยค่ะตำถั่วจานนี้มูลค่าสี่สิบบาทจากทางด้านของร้านตำ ร้านวิถีเทยนะคะตำแบบกระเทยตำ อำลาพระจากเท่านี้สวัสดีฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ